กลับเข้ามาช่วงที่สองของจับตาประเทศไทยนะคะ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะ มีรายงานข่าวใน The Reporter เนี่ยได้มีการอัปเดตนะคะว่าศาลได้มีการอ่านคำสั่งเรียบร้อยแล้ว ในคดีชั้น
ครับ
สิบสี่ เบื้องต้นก็คือศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้ชี้ว่าคำสั่งบังคับโทษที่ผ่านมาไม่ชอบด้วยกฎหมาย เพราะฉะนั้นสั่งจำคุกนายทักษิณหนึ่งปีตามที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษก่อนหน้านี้แล้วก็เดี๋ยวจะมีการส่งตัวไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครทันทีนะคะพี่สำราญ
ส่วนถ้ามีบรรยากาศการแถลงของใครต่อใครนี่ถ้าจำเป็นเราก็จะถ่ายทอดสดทันทีนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องเท้าความเดิมนะคุณทักษิณโดนสามคดี
อือฮึ
แปดปีนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ตอนกลับมาเมืองไทยนี่นะต่อมาก็มีการขอพระราชทานอภัยได้รับการลดโทษ
ค่ะ
เหลือหนึ่งปี หนึ่งปีก็ต้องไปเข้าคุกเข้าเรือนจำว่างั้นเถอะแต่คุณทักษิณก็เลือกที่จะไปนู่นเลยชั้นสิบสี่
ค่ะ
ตรงนี้แหละมันเกิดปัญหาว่าป่วยจริงไหมเหตุผลพอไหมเป็นการบังคับโทษที่ถูกต้องแล้วหรือยังไอ้หนึ่งปีนี้นะ ก็มีการนั่นแหละครับความปรากฏที่ศาลฎีกา แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองศาลฎีกานักการเมืองที่เขาเรียกกัน ความปรากฏนะครับศาลก็ไต่สวนเองเลย
อือฮึ
ไต่สวนสามสิบเอ็ดปากเจ็ดนัดนะครับ เจ็ดนัดนั่นแหละครับก็มาตัดสินในวันนี้ก็บังคับโทษใหม่ ตอนนี้ข่าว แจ้งว่า ไปเรือนจำแล้วใช่ไหม
ส่งตัวไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครทันทีแล้วนะคะ
ครับ
เดี๋ยวอีกสักครู่ถ้าเกิดว่ามีบรรยากาศรายงานสดเข้ามาเราจะตัดให้ท่านผู้ชมได้ดูกันแบบสดๆเลยนะคะแต่ว่าช่วงนี้นะคะระหว่าง รอข่าวอัปเดตเข้ามานะคะเราจะวิเคราะห์พูดคุยเพิ่มเติมนะคะกับทางด้านของอาจารย์เจตโทนวนิกนะคะอาจารย์สาขานิติศาสตร์จากวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสำราญครับ
ครับอาจารย์เจตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ ไม่ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์เท่าไหร่ก็หนึ่งปีอาจารย์เจตก็คงคิดอย่างนี้มามาก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับก็
บังคับโทษ
คืออย่างที่เราได้รับทราบนะครับและผมคิดว่าสังคมส่วนใหญ่ก็ได้รับรู้
อ่า
ว่า ในการไต่สวนศาลท่านไต่สวนละเอียดมาก
อืม
ครับ
และยังไม่มีอะไรเลยที่เป็นคำตอบ จากพยานทั้งหลายที่เป็นคุณกับคุณทักษิณ
อืม
อืม
นะครับในลักษณะที่ว่าได้มีการบังคับโทษ
ค่ะ
ครับ
แต่ผมคิดว่าสถานการณ์ต่างๆมันอยู่ในการจับตาดูของผู้คนทั้งหลายอยู่ตลอดมา แต่ละคนผมคิดว่าก็มีวิจารณญาณส่วนตัวแต่ท้ายที่สุดแน่นอนครับมันต้องตัดสินที่ว่า ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยท่านจะวินิจฉัยว่าอย่างไรว่าตกลงแล้วมีการบังคับโทษหรือไม่ซึ่งวันนี้ก็ได้วินิจฉัยออกมาแล้วว่าไม่ได้มีการบังคับโทษ
ครับ
ผมว่าผลสืบเนื่องจากวันนี้เป็นสิ่งที่น่าจับตาดู เพราะว่าเมื่อศาลบอกว่าหนึ่งปีใช่ไหมครับ นั่นแปลว่าไม่เคยมีการถูกหักออกแม้กระทั่งวันเดียว
อื
อืม
ม
ใน ฎีกา นะครับที่ได้มีการทูลเกล้าขอพระราชทานอภัยโทษ
ค่ะ
มีระบุว่าเนื่องจากรับโทษมาแล้วสิบวัน รับโทษมาแล้วสิบวันนั้นมาจากไหน ไม่ว่าใครก็ตามที่เป็นคนระบุเรื่องรับโทษสิบวันนั่นแปลว่ามีการทูลเท็จ
อืม
เพราะถ้าศาลสั่งหนึ่งปีคือหนึ่งปีนั่นแปลว่ายังไม่มีการหักออกแม้กระทั่งวันเดียวเลย
ครับ
เมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ย การที่จะระบุว่า สิ่งที่ได้มีการกราบบังคมทูลไปเป็นจริงตามนั้นทั้งหมด
ค่ะ
มันก็ย่อมไม่สามารถที่จะระบุได้เช่นนั้นเพราะว่าสิบวันมาจากไหน อันที่สองการรับผิด นะครับเราก็เห็นอยู่แล้วว่าคุณทักษิณไม่ได้รับผิดอะไร การรับโทษก็แปลว่าไม่ได้รับโทษเช่นกันชัดเจนแล้วจากการที่ ศาลได้วินิจฉัยออกมา ดังนั้นเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จะต้องไปพิจารณาว่า เมื่อไปเทียบกับกรณีได้มีการโปรดเกล้า นะครับพระราชทานสมณศักดิ์ ผ่านพระบรมราชโองการ แต่ท้ายที่สุดมีปัญหาในวงการ พระสงฆ์
อืม
ก็มีการ มีพระบรมราชโองการยกเลิก พระบรมราชโองการโปรดเกล้าพระราชทานสมณศักดิ์พระสงฆ์ ดังนั้นในคราวนี้ถ้าเกิดสมมติว่ามีการทูลเท็จ ซึ่งมันก็มีเค้าลางแล้วจะได้มีพระบรมราชวินิจฉัย โปรดเกล้ายกเลิก พระบรมราชโองการที่ได้มีการโปรดเกล้าพระราชทานอภัยโทษลดโทษคุณทักษิณหรือไม่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าจะจับตา
อันนี้
อันที่สองก็คือว่า
ครับ
คราวนี้ต้องมีการบังคับโทษละอันนี้ชัดเจน
อืม
สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปคือการบริหารโทษ
บริหารโทษครับ
เช่นเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเปล่าเช่นหลายคนบอกว่าจะไปอยู่ที่อยู่อาศัยซึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งบ้านจันทร์ส่องหล้าได้หรือไม่ นะสิ่งเหล่านี้ผมว่าทุกคนก็จะต้องติดตาม เป็นสิ่งที่จะต้องจับตาอันที่สามก็คือว่า สถานการณ์ทางการเมืองจะมีอะไรที่เกื้อกูลหรือไม่
อืม
เพราะเหตุว่าอะไรมีคนไปยื่นนะครับในส่วนของทางพรรคเพื่อไทย ว่าไอ้ เอ็ม โอ เอ ระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนเนี่ย มันขัดรัฐธรรมนูญปรากฏว่าก็มีการถอน นั่นแปลว่ามีการพูดคุยกันหรือไร
ครับ
สามารถที่จะทำความตกลงบางประการกันได้ใช่หรือไม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ครับ
รัฐมนตรีจำนวนหนึ่งที่มีการกล่าวอ้างว่า
เอ่ออาจารย์เจตคะ
อาจารย์เจตครับอาจารย์
เดี๋ยว
นะครับ
เจตขอขอเบรก
ขออนุญาต
เชิญครับ
แป๊บเดียว
สักครู่หนึ่ง
เดี๋ยวจะ
ตอนนี้กำลัง
ได้ได้เชิญครับ
อ่าจะตัดภาพไปที่ศาลฎีกานิดหนึ่ง
เชิญครับเชิญ
ค่ะเอาละค่ะ ตอนนี้คุณแพทองธารชินวัตรกำลังแถลงข่าวอยู่นะคะ
อาจารย์เจต
อาจารย์เจตฟังไปพร้อมๆกันนะคะท่านผู้ชมไปฟังเลยค่ะ
ครับ
ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะคะที่มีการ อภัยโทษลดโทษของคุณพ่อเหลือหนึ่งปีนะคะซึ่งก็พวกเราทั้งครอบครัวค่ะก็ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดไม่ได้นะคะ เรารู้สึก เรื่องนี้ในทุกๆวันนะคะ แล้วก็ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ส่งกำลังใจส่งความห่วงใยมาให้คุณพ่อและครอบครัวของเราค่ะ ยังไงก็ตามท่านทักษิณเองนะคะ ก็ ยังเป็นผู้นำในทางจิตวิญญาณ ในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นการเมืองที่ผ่านมาผลงานต่างๆที่ทำเพื่อบ้านเมืองนะคะท่านก็ยังเป็นคนที่นึกถึงบ้านเมืองอยู่เสมอ แล้วก็ตั้งใจจริงในการที่หวังจะเป็นส่วน หนึ่งที่ทำให้ ชีวิตพี่น้องประชาชนมีความกินดีอยู่ดีตอนนี้ตัวดิฉันเองและครอบครัวก็ มีความเป็นห่วงคุณพ่อค่ะ แต่ว่าก็ รู้สึก ภูมิใจ นะคะที่ คุณพ่อก็ได้สร้างประวัติศาสตร์มากมาย ในประเทศไม่ว่าจะเป็นนโยบายที่มีประโยชน์ อย่างมากสำหรับคนในประเทศนะคะจนมาวันนี้ก็ เป็นประวัติประวัติศาสตร์อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่มีนายกรัฐมนตรีคนแรก ที่จะต้องจำคุกนะคะเรื่องนี้ก็ อาจจะ ค่อนข้าง หนักนิดนึงนะคะแต่ว่าแน่นอนค่ะว่า กำลังใจดีทั้งคุณพ่อและครอบครัวค่ะและแน่นอนว่าในส่วนตัวของดิฉันและพรรคเพื่อไทยเองค่ะ ก็ยัง มุ่งหน้าทำงานต่อเพื่อจะเป็นฝ่ายค้าน แล้วก็ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนตรวจสอบรัฐบาลต่อไป นะคะแล้วก็ส่วน ของพรรคเองเนี่ยทุกคนมีกำลังใจที่ดีนะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนประชาชนทุกๆคนที่ ให้กำลังใจนะคะแล้วก็ คอยอยู่เคียงข้างกันตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ ก็ ก็ขอบคุณทุกท่านที่มาในวันนี้ด้วยค่ะ
ก็จะมีคุณแพทองธารคู่สมรสแล้วก็มีคุณพินทองทานนะคะและคู่สมรสนะคะ
คุณเอมนะครับแล้วก็ แล้วก็ สามี
เมื่อสักครู่นี้เนี่ยประเด็นสำคัญที่คุณแพทองธารได้แถลงข่าวก็คือน้อมรับนะคะคำสั่งของศาล แล้วก็ได้มีการเปิดเผยนะคะว่าที่ผ่านมาคุณพ่อก็ได้สร้างประวัติศาสตร์เอาไว้มากมายนะคะแล้วก็พูดแบบเศร้าๆว่าก็เป็นอดีตนายกคนแรก ที่ต้องถูกจำคุกก็ถือว่าหนักนิดนึงสำหรับครอบครัวของเธอ
เป็นประวัติศาสตร์นี่นะค่อนข้างหนักนิดหนึ่งนะอ่ะเรามาคุยอาจารย์เจตธนวนิกต่อนะครับอาจารย์เจตครับอาจารย์เจตครับ
ครับ ครับผม
อ่า ผมผมขออย่างนี้อาจารย์เจตนะผมสนใจข้อที่สอง ว่าการบริหารโทษนี่จะเป็นยังไงต่อจากนี้ไปหนึ่งปีนะตามคำวินิจฉัยของศาลนี่ทีนี้นี่อย่างที่เราทราบทราบกันแหละครับมีกฎกระทรวงมีพรบราชทัณฑ์มีกฎกระทรวงมีประกาศนะ
ครับ ครับ
วันที่สิบเก้ามีนาสองห้าหกแปดประมาณนี้นะ
ครับ ครับครับ
หลายคนคิดว่าไปติดคุกที่บ้านได้มันจะง่ายปานนั้นอาจารย์
ครับ คือผมเรียนอย่างนี้เอ่อถ้อยแถลงของคุณแพทองธารก็ฉลาดดี
อ่า
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณหมิวคุณสำราญจำได้เนี่ยนะครับที่เราพูดกันเมื่อสักครู่เนี่ยที่ผมพูดเรื่องทูลเท็จ
อ๋อ
สิ่งแรกที่คุณแพทองธารพูดคือ มีพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
ครับ
ค่ะ
ในการพระราชทานอภัยโทษลดโทษ
อืม
เป็นหนึ่งปี อันนี้คือเป็นการตอกย้ำว่าหนึ่งปีนะ
ครับ
นะครับแล้วก็ หลายอย่างเนี่ยถ้าเราลองดูสิ่งที่มันเป็นการจัดวาง วันแรกที่คุณทักษิณมาประเทศไทยนะคุณทักษิณผูกเนคไทสีแดงนะ
อืม อืม
ก็ควรจะเป็นเรียกกำลังจิตกำลังใจมวลชนทั้งทั้งที่ในวันนั้นเนี่ยถ้าดูโดยรวมเนี่ย อาจจะควรผูกเนคไทสีเหลืองเหตุที่ไม่ผูกเนคไทสีเหลืองเพราะว่าอาจจะไปทำให้เห็นว่าเอ๊ะมีอะไรขึ้นมาหรือเปล่าเลยผูกเนคไทสีเหลืองมา ผูกเนคไทสีแดงมาก็เพื่อว่าเป็นเพื่อไทยอะไรก็ว่าไปแต่วันนี้ผูกเนคไทสีเหลือง
ครับ
ถ้อยแถลงของคุณแพทองธารก็พูดเรื่องนี้ก่อนเพราะว่าอะไรอย่างที่บอก เรื่องทุนเท็จอันนี้อยู่ที่พระบรมราชวินิจฉัยครับไม่มีใครอื่นจะก้าวล่วงได้
โอเค
ดังนั้นก็จึงพูดเรื่องนี้ก่อน
ครับ
ว่า น้อมรับพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นหาที่สุดมิได้นะครับ พอถึงเรื่องของการบริหารโทษคราวนี้ ที่ต้องข้ามเรื่องของการบังคับโทษแต่เดิมต้องพูดเรื่องการบังคับโทษก่อนแต่วันนี้ไม่ต้องพูดเพราะว่าศาลท่านระบุชัดเจนแล้วล่ะ
อืม ครับ
คงไม่มีใครกล้าบิดพริ้วในเรื่องของการบังคับโทษ
อืม
พอการบริหารโทษถามว่าไปอยู่ที่อยู่อาศัยแปลว่าอะไร ถ้าไล่เรียงอย่างที่คุณสำราญไล่เนี่ยนะครับ
ครับ
ไล่จากพระบัญญัติราชทัณฑ์มากฎกระทรวงนะครับมาประกาศกระทรวงแล้วก็มาระเบียบราชทัณฑ์เนี่ย ไม่ได้บอกนะครับว่าอยู่ดีๆไปอยู่ที่บ้านได้
ครับ
มันต้องมีการยื่นว่าเอาละสถานที่นี้มันเหมือนกับพูดง่ายๆคือเรือนจำเอกชนนะครับ
อืม
ไปตรวจสอบว่าที่นี้ใช้ได้หรือไม่แล้วก็ต้องไม่ได้ว่า สามารถที่จะไปแล้วไปได้เลย นะมันก็ต้องผ่านกระบวนการในการที่ราชทัณฑ์ต้องไปดำเนินการและท้ายที่สุดบอกว่าเออสถานที่นี้เหมาะสมแล้วก็ต้องไม่ใช่เหมาะสมสำหรับคุณทักษิณเท่านั้นนะครับ มันต้องเหมาะสมสำหรับในการใช้เป็นเรือนจำเอกชนสำหรับบรรดาผู้ที่เข้าเกณฑ์
อืม
ซึ่งอันนี้อาจจะลูกเล่นได้
ครับ
ท้ายที่สุดมีคุณทักษิณเข้าเกณฑ์คนเดียว จึงไปอยู่ได้คนเดียวแต่มันไม่ง่ายอย่างที่คุณสำราญพูดตั้งข้อสังเกตอะไรว่า
อ่ะ
อยู่ดีๆไปอยู่บ้านจันทร์สองล่าได้เลยเหรอ แล้วการบังคับโทษมันต้องเกิดขึ้นก่อนนั่นแปลว่าก็ต้องไป เข้าที่จำขังก็คือเรือนจำ
เรือนจำก่อน
เป็นแบบที่ชาวบ้านพูดกันง่ายๆว่าต้องถูกจำคุก
อืม
และหลังจากนั้นอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยจะเป็นอะไรก็ค่อยไล่ไปเรื่อยตามลูกเล่นที่จะมีหรือว่าตามที่มันเกิดสถานการณ์ขึ้นจริง การบังคับโทษมันต้องเกิดแล้วล่ะ และหลังจากนั้นบริหารโทษก็อย่างที่ว่าไปโรงพยาบาลบ้างนะครับ แล้วก็อายุเจ็ดสิบเอ็ดแล้วอ่ะมีภาวะการที่จำเป็นอะไรก็ว่าไปเรื่อยนี่แหละคือการบริหารโทษซึ่งมันจะเกิดไล่เรื่อยตามมาแล้วแต่ว่าเขาจะทำยังไงแต่เนื่องจากการบังคับโทษต้องเกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ยหน้าด่านก็ต้องไปเรือนจำแล้วก็ต้องเข้าที่จำขังแบบที่บรรดานักโทษทั้งหลายที่เป็นนักโทษเด็ดขาดจะต้องผ่าน
ครับ สุดท้ายก็นั่นแหละครับก็พอหกเดือนหลังนะก็อาจจะขอพักโทษเหมือนที่เคยขอเมื่อปีปีก่อนโน้น ใช่ไหมอาจารย์เจต
อันนี้ก็ต้องบอกว่าเอาล่ะ เนื่องจากว่าการขอพระราชทานอภัยโทษของคุณทักษิณ ไม่มีใครทราบได้
ครับ
ว่าเป็นลำดับลำดับหรือไม่แต่ถ้าเกิดเราลองไปคิดดูเนื่องจากท่านศาสตราจารย์ดรวิษณุเครืองามซึ่งในตอนนั้นเนี่ยรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับ บอกว่าไม่เห็นเอกสาร ถ้าเราไปดูตามการขอพระราชทานอภัยโทษการทูลเกล้าถวายฎีกา
ฮะ
มันจะต้องผ่านเป็นลำดับลำดับมาและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมหรือรักษาการต้องได้เห็น ถ้า อาจารย์วิษณุบอกว่าไม่ได้เห็นอาจจะแปลว่าคุณทักษิณ ดำเนินการตามโบราณราชประเพณีโบราณนิติราชประเพณี หนึ่งปีถ้าตามโบราณราชประเพณีตามโบราณนิติราชประเพณีหนึ่งปีคือหนึ่งปีนะครับ เพราะจะไม่มีในเรื่องของการไปเจ็บไข้ได้ป่วยไปอะไรพวกนั้น สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งเกิดขึ้นสมัยใหม่ มันต้องเกิดตามครรลองของระบบราชทัณฑ์ที่สามารถทำได้
อืม
ถ้ารักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในคราวนั้นบอกว่าไม่เห็นนั่นแปลว่ามันไม่ตามครรลองแบบนี้ละ ถ้าเกิดตามครรลองอื่นหนึ่งปีคือหนึ่งปี จะป่วยจะไข้จะเจ็บอะไรก็อาจจะต้อง ไม่หักออก หนึ่งปีก็คือหนึ่งปีจำนวนวันที่อยู่ในคุกจริงๆอันนี้ก็ต้องไปดูครับว่าท้ายที่สุดการบริหารโทษนี้จะเป็นอย่างไรครับ
อืมก็ต้องติดตามในเชิงของรายละเอียดพอสมควรว่าจะเป็นยังไง
ใช่ครับ
นะฮะ
ใช่
เอาละครับก็
ผมว่าสังคมคงจับตาดูและก็คงติดตามกันอย่างใกล้ชิดครับ
ครับครับ ครับคงตามนี้น้องเหมียวนะฮะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณอาจารย์เจตนะฮะวันนี้ที่ให้ให้ประเด็นนะครับขอบพระคุณนะ
ขอบคุณครับ
อืม
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เราจะไปกันที่ไหนน้องเหมียวต่อ
เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศสดๆนะคะ จากศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะคะ พร้อมแล้วนะคะ คุณกรสุดาปลอดโปร่ง เชิญเลยนะคะ
ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นะคะดิฉันเพิ่งจะออกมาจากห้องพิจารณาคดีที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ซึ่งทางศาลนะคะมีคำตัดสินที่จะจำคุกนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในคดีรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น สิบสี่ ค่ะ ซึ่งทางด้านของศาลฎีกาเองนะคะก็ได้มีการวินิจฉัยนะคะว่านายทักษิณเนี่ยตลอดการรักษาตัวเนี่ยยังไม่ได้ถูกคุมขังนะคะ ดังนั้นนายทักษิณจะต้องกลับเข้าไปถูกคุมขังเป็นเวลาหนึ่งปีค่ะและที่สำคัญนะคะโรคต่างๆหรือว่าที่เป็นโรคหัวใจดังที่นายทักษิณเนี่ยได้แจ้งไว้นะคะนายทักษิณปฏิเสธที่จะทำการผ่าตัดแต่เพียงแค่ขอทานยารักษาโรคเพียงเท่านั้นค่ะ
อ่ะ
จากศาลฎีกานะครับนี่ก็เล่าให้ฟังผู้สื่อข่าวก็รายงานให้ฟัง
ค่ะ
เหตุผลตอนหนึ่งของที่ศาลศาลวินิจฉัย
อืมอืม
นะ
ก็คือปฏิเสธที่จะรับการรักษาการผ่าตัดอาการจากโรคหัวใจแล้วก็
ก็ คือต้องบอกว่าคดีนี้นะศาลได้ไต่สวนอย่างเข้มข้น
อือฮึ
นะเจ็ดนัดสามสิบเอ็ดปากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ครบทั้งคุณหมอทั้งเจ้าหน้าที่ ทั้งที่ผู้เกี่ยวข้องนะแต่ก็เปิดโอกาสให้ทางฝ่ายผู้ถูกร้องฝ่ายจำเลยอะนะ
อืม
ก็ได้ต่อสู้อย่างเต็มที่เช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะฮะ
สิ่งที่เราต้องจับตาหลังจากนี้ก็คือเมื่อส่งตัวคุณทักษิณไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครแล้ว คำว่าถูกจำคุกเนี่ยพี่สำราญ จะจำคุกจริงๆ หรืออาจจะ คุมขังนอกเรือนจำหรือไม่
คือประสบการณ์ที่ผมคุยกับคนติดคุกมานะใครต่อใครเนี่ยคือต้องถ้าต้องนั่นเลยต้องไปโอ้โห พูดกันตรงๆเลยคือต้องมาทำทะเบียนประวัติใหม่ นะ ทำทะเบียนประวัติแล้วก็ โอ้โหไม่ต้องเล่ารายละเอียดนะ
อืม
ฟังแล้วสยองเหมือนกันนะใน
คือติดคุกคือติดคุก
ติดคุกติดคุกนะฮะทั้งแค่ทำทะเบียนก็สยองแล้ว นะต้องไปเปื้องผ้าถ่ายรูปทำทะเบียนโน่นนี่นั่น แล้วก็สุดท้ายก็คือต้องไปจำคุกจริงๆแต่คุณทักษิณอาจจะใช้นะความเป็นอะไรถ้าป่วยมีอาการกระสอบกระแสก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ได้
อืมอืมอืม
นะซึ่งผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนก็ ไปนอนอยู่ตรงนั้นแหละส่วนใหญ่
อืมอืมอืมส่วนที่ท่านผู้ชมเห็นที่เราเจาะจอด้านซ้ายนะคะมุมล่างของหน้าจอเนี่ยนี่เป็นบรรยากาศบริเวณด้านหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะคะซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะรถที่คุมตัวคุณทักษิณมาก็จะต้อง มาในบริเวณพื้นที่ตรงนี้เดี๋ยวจะมีบรรยากาศสดๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งต่อไปนะคะแต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพักกันก่อนสักครู่ไปติดตามรายละเอียดโปรโมชั่นสินค้าในช่วงอยู่ดีกินดีแล้วกลับมาจับตาประเทศไทยในมุมอื่นๆกันต่อค่ะ